สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า The Young and the Prodigious ที เอส Spivet บ้านหลังสีแดงขนาดกลางตั้งอยู่โดดเดี่ยวท่ามกลางทุ่งหญ้าเขียวขจีในรัฐมอนแทนาที่อยู่ห่างไกลความเจริญ โดยมีครอบครัวสปิดเวตทั้งห้าอาศัยอยู่ที่นั่น ประกอบด้วยหนึ่งเทคัมเซ ผู้เป็นพ่อที่หลงรักในวิถีแห่งคาวบอย สอง ดรแคลร์ผู้เป็นแม่ เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญและคลั่งไคล้ในการศึกษาชนิดของแมลงบนโลก สาม กราซี่ พี่สาววัย สิบสี่ ปี ที่ใฝ่ฝันอยากเป็นมิส ยู เอส เอ และสุดท้าย ลูกฝาแฝดอย่าง ที เอส และเลตัน ในวัย สิบ ปี แต่ทว่าจากอุบัติเหตุปืนลั่นเมื่อหนึ่งปีก่อน ทำให้ครอบครัวสปีเวตเหลือเพียง สี่ คนเท่านั้น ไม่มีใครคาดคิดว่าเลตัน ลูกคนโปรดของผู้เป็นพ่อ จะจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ถึงแม้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะผ่านมาแล้วเป็นปี แต่ ที เอส ก็ยังคงรู้สึกผิดอยู่ลึกๆมาตลอด เพราะเขาอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย ยังไงก็ตาม เด็กชายไม่เคยระบายให้กับคนในครอบครัวฟัง และด้วยความที่เขาเป็นเด็กฉลาดที่หลงไหลในวิทยาศาสตร์ ทำให้ในแต่ละวันของเด็กชายจะใช้ไปกับการคิดค้นการทดลอง และหนึ่งในนั้นก็คือ การออกแบบเครื่องเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ที่ยังไม่เคยมีใครทำสำเร็จ จนกระทั่งบ่ายวันหนึ่ง ในเดือนสิงหาคม เสียงโทรศัพท์ก็ได้ดังขึ้น ปลายสายบอกว่าเธอชื่อจิปเซน เป็นผู้ช่วยเลขานุการของสมิธโซเนียน เธอบอก ที เอส ว่าเขาได้รับรางวัลจากการออกแบบวงล้อแม่เหล็ก และต้องการให้ ที เอส เข้ามาพูดสุนทรพจน์ในงานครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ที่จะจัดขึ้นในสัปดาห์หน้าที่เมืองนิวยอร์ก ในตอนนั้นเด็กชายโกหกจิปเซนไปว่า ที เอส เป็นชื่อพ่อของเขา และเขาก็ยังปฏิเสธที่จะไปรับรางวัลในวันนั้น เนื่องจากวันนั้นเป็นวันที่เด็กชายต้องไปโรงเรียนพอดี ซึ่งพอเกซี่รู้เรื่อง เธอกลับคิดว่าน้องชายลนๆของเธอกุเรื่องขึ้นมาเสียอย่างนั้น เอาเข้าจริงๆแล้ว เกรซี่ก็รู้สึกว่าครอบครัวของเธอไม่มีใครปกติสักคน ทั้งพ่อที่ชอบสะสมสตัฟไว้ในห้องนั่งเล่น แม่ก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง แถมน้องชายยังชอบทดลองอะไรแปลกๆ ที เอส เองก็ลงความเห็นไม่ต่างจากเธอว่าพ่อของตัวเองเป็นคนแปลกจริงๆ เขามีจิตวิญญาณของคาวบอยอย่างเต็มเปี่ยม ส่วนแม่นั้นก็ตรงกันข้ามกับพ่อโดยสิ้นเชิง จนเขาแปลกใจว่าสองคนนี้มาตกหลุมรักกันได้อย่างไร ด้านของตัวเขาเองก็รู้ดีว่าตนมีสมองที่แตกต่างจากเด็กวัยอื่นแต่เวลาเขาเสนอความคิดใหม่ๆพวกผู้ใหญ่มักจะไม่ฟังเขาเพราะคิดว่าเขาเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเหมือนกับครูที่โรงเรียนที่วิจารณ์การบ้านของเขาว่าเขาคิดนอกกรอบเกินไปทั้งๆที่ชิ้นงานนั้นมันได้ลงนิตยสารชื่อดัง แม้แต่พ่อของเขาเองที่ไม่เคยฟังลูกชายที่อยากจะช่วยแก้ปัญหาน้ำแล้งบนเขา ในตอนนั้น ที เอส อุตส่าห์สร้างแบบจำลองแสดงถึงอุทกวิทยาที่บอกถึงแนวโน้มการระบายน้ำและองค์ประกอบของดินให้พ่อดูทว่ามีเพียงความเฉยชาที่เด็กชายได้รับกลับมา เพราะเป็นแบบนั้น ที เอส เลยเปลี่ยนใจว่าจะไปรับรางวัลที่นิวยอร์กในวันพรุ่งนี้แทนด้วยความคิดที่ว่าที่นั้นจะต้องมีคนที่ต้องการความสามารถของเขามากกว่าที่นี่ และวันออกเดินทางก็เป็นวันเดียวกับวันที่แม่จะไปวิจัยที่ต่างเมืองเหมือนกัน เธอเลยชวน ที เอส ไปด้วยกัน แน่นอนว่าเขาปฏิเสธแม่ไป ก่อนที่คืนนั้น ที เอส จะเริ่มแพ็คของจำเป็นใส่กระเป๋า จนในที่สุดกระเป๋าที่สูงครึ่งตัวของเด็กชายก็ได้ถูกแพ็คเป็นที่เรียบร้อยในช่วงตีสี่ของวันนั้น ที เอส ได้เข้าไปบอกลาเลตันในห้องนอน พร้อมกับเขียนจดหมายบอกคนในบ้านว่าเขากำลังออกไปทำงานบางอย่าง ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะทำอะไร จากนั้น ที เอส ก็หยิบไดอารี่ของแม่ติดมือมาด้วยเด็กชายแบกกระเป๋าออกไปอย่างทุลักทุเลจนต้องใช้รถเข็นของเลตันมาช่วยอีกแรง เขาเข็นกระเป๋ามาเรื่อยๆและในตอนนั้นที่รถกระบะของพ่อได้เคลื่อนผ่านตัวเข้าไปโดยไม่คิดจะหยุดถามลูกชาย ที เอส ได้แต่น้อยใจพ่ออยู่ในใจ จนเขาสรุปเอาเองว่าพ่อไม่ได้รักเขาเท่าเลตันเลย หลังจากเดินทางมาลำพัง เขาก็มาถึงรางรถไฟ ที่จะมีรถไฟบรรทุกสินค้าผ่านทุกๆเวลา ไม่รอช้า ที เอส ปีนขึ้นไปบนเสาสัญญาณก่อนจะใช้ปากกาสีแดงขีดทับไปที่ป้ายสัญญาณที่กำลังเป็นสีเหลืองอยู่เพียงไม่นานรถไฟก็ได้จอดกระทันหัน เด็กแสบจึงใช้โอกาสนั้นยกกระเป๋าขึ้นไป แต่โชคร้ายที่มีคนมาเห็นตอนที่ ที เอส กำลังปีนขึ้นไปพอดี เขาเลยต้องแอบอยู่ใต้ท้องรถก่อนจะวิ่งหนีออกมาแล้วทำการขึ้นไปบนรถไฟได้สำเร็จโบกี้หลังของขบวนตอนนี้จึงถูกเด็กชายตัวเล็กๆจับจองเป็นเจ้าของในทันที สิ่งแวดล้อมที่แปลกตาสร้างความตื่นเต้นให้กับ ที เอส เป็นอย่างมาก เขาใช้เวลาไปกับการเรียนศิลปะการต่อสู้ รวมถึงคุยกับเพื่อนในจินตนาการจนรถไฟวิ่งไปจอดที่รัฐไวโอมิง ระหว่างนั้นก็ได้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบบนขบวนรถ สิ่งดีที่ ที เอส เป็นเด็กฉลาดเขาแอบเข้ามาหลบในรถบ้านที่อยู่บนรถไฟได้ทัน พร้อมกับที่เขาแกล้งเนียนเป็นหุ่นเพื่อหลอกตาเจ้าหน้าที่อีกด้วยตั้งแต่วันนั้น ที เอส ก็อาศัยอยู่ในรถทั้งวันทั้งคืน และแล้วรถไฟก็ได้จอดพักอีกทีในรัฐเนเบรสกาเด็กชายลงจากรถไฟ เพื่อตั้งใจจะไปซื้อฮอทดอกริมทาง ทว่าเสียงร้องของชายชราก็รั้งเขาไว้เสียก่อน ชายคนนั้นมีชื่อว่าทูลาว ดูเหมือนว่าเขาก็เป็นคนไร้บ้านที่แอบอาศัยอยู่ในรถไฟอีกขบวนเช่นเดียวกัน ตอนนั้นทูข่าวชวนเด็กชายไปคุยกับเขา และทีเอสก็ได้แนะนำตัวเองว่า ชื่อของเขามาจากคำว่านกกระจอก เพราะแม่บอกว่าวันที่แม่คลอดเขา มันได้มีนกกระจอกตัวหนึ่ง บินชนหน้าต่างตายในห้องครัวพอดี เด็กชายเลยเชื่อมาตลอดว่า แม่ของเขานั้นคลอดในห้องครัว พอได้ยินแบบนั้น ชายชราเลยเล่านิทาน เกี่ยวกับนกกระจอกที่เข้าไปหลบความหนาวใต้ต้นไม้ต่างๆ ทว่าต้นไม้เหล่านั้นกลับปฏิเสธมันจนหมด ยกเว้นแต่ต้นสนที่ยอมให้มันเข้าไปหลบได้ จนในที่สุดเมื่อความหนาวพัดผ่านไป นกกระจอกก็สามารถกลับมาหาลูกของมันได้ตามที่หวัง เมื่อผู้สร้างเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เขาจึงลงโทษต้นไม้ต้นอื่นๆทั้งหมดที่เห็นแก่ตัว โดยการให้พวกมันเสียใบในช่วงฤดูหนาวไป ยกเว้นแต่ต้นสนที่ช่วยนกกระจอก ทูลาวยังบอกอีกว่า เรื่องนี้ยายของเขาเป็นคนเล่าให้ฟัง ต่อจากนั้น ทีเอสก็เลยพูดขึ้นมาบ้างว่า เรื่องนี้มันงดงามก็จริง แต่ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว ต้นสนไม่สามารถป้องกันความหนาวได้ ยายน่าจะโกหกลุงแล้วแหละ ทำเอาคนเล่าหน้าจืดไปนิดหนึ่ง ก่อนที่ทั้งสองจะแยกย้ายกันไปตามทางของตัวเอง หลังจากนั้น ทีเอสก็ได้ซื้อฮอทดอกตามความตั้งใจ แต่เขาก็เจอกับตำรวจ ที่ใช้ป้ายประกาศรูปเขามาทำร้านฮอทดอกพอดี เด็กชายเลยรีบชิ่งหนี ก่อนที่จะเดินไปเจอกับตู้โทรศัพท์ ภายในใจก็คาดหวังว่า ถ้าตัวเขานั้นกลับไป ครอบครัวก็จะเริ่มเห็นความสำคัญของเขาขึ้นมาบ้าง แต่เด็กชายก็ไม่กล้าโทรไปอยู่ดี ตกดึกคืนนั้น ทีเอสเพิ่งจะรู้ตัวว่า เขานั้นคิดถึงครอบครัวเป็นอย่างมาก และเริ่มยอมรับว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันก็แค่หนีออกจากบ้านของเด็กสิบขวบ ต่อจากนั้น เด็กชายก็ได้เอาไดอารี่ของแม่มาอ่านแก้เหงา วันถัดมา รถไฟก็แล่นเข้าสู่ตัวเมือง มาถึงสถานีขนส่งชิคาโก ได้เวลาที่เด็กชายตัวน้อยจะออกเดินทางต่อด้วยตัวเอง เขาเอากระเป๋าแอบไว้ในตู้ข้างทาง ก่อนจะเลือกของที่จำเป็นจริงๆใส่กระเป๋าเป้ไปแทน ทว่าในขณะที่เขาเดินอยู่นั้น มันก็ไปเตะตาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้าให้ ส่งผลให้เด็กชายต้องหนีจากการไล่ล่าของชายเบื้องหน้า หลังจากนั้นไม่นาน เด็กชายก็มาสุดที่สะพานกำลังแยกออกจากกัน ทีเอสนั้นชั่งใจอยู่นาน และแล้วเขาก็ตัดสินใจกระโดดข้ามไปทันที ในตอนนั้นโชคดีที่เขาข้ามฝั่งมาได้อย่างปลอดภัย แต่เขาก็ได้รับบาดแผลที่ซี่โครงด้วยเช่นกัน แถมของในกระเป๋าก็เสียหายหลายอย่าง นั่นจึงทำให้เด็กชายต้องจำใจทิ้งของรักของหวงของแม่ลงน้ำไป จากนั้นเขาก็ไปโบกรถคันหนึ่งเพื่อขอเดินทางไปยังสถานที่เป้าหมาย และนั้นก็ทำให้เขาได้เจอกับชายที่ชื่อว่าริกกี้ ซึ่งริกกี้นั้นเป็นผู้ชายที่ชอบสะสมรูปของคนที่โบกรถ เขาพาเด็กชายมาส่งที่สถาบันสมิธโซเนียนด้วยความดีใจ ทีนี้ก็เหลือเพียงแค่ ที เอส ที่ต้องเข้าไปในที่นั่นเพียงลำพัง ในตอนนั้นเด็กชายตัวเล็กเดินกุมแผลเข้าไปขอพบกับจินเซน และบอกว่าเขาคือ ที เอส ที่จะมารับรางวัลในวันพรุ่งนี้ ส่วนพ่อแม่ของเขานั้นได้ตายกันไปหมดแล้ว ในตอนแรกไม่มีใครเชื่อเขาสักคน จนเขาพูดถึงหลักการวิทยาศาสตร์ขึ้นมา คราวนี้กิฟเซนจึงรู้แล้วว่าเด็กที่อยู่ข้างหน้าคืออัจฉริยะของจริง ซึ่งก่อนที่จะให้เขาเข้าไปรับรางวัล เธอจะต้องพาเด็กชายไปหาหมอก่อน ในตอนนั้น ที เอส ได้ยืนกรานกับเธออีกเรื่องว่า เขาจะเขียนบทขึ้นไปพูดด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องให้กิฟเซนร่างเอาไว้ให้ ทางกิฟเซนเองก็รู้สึกถูกใจเด็กคนนี้อยู่ไม่น้อย เธอจึงพาเขามาประเมินสมอง ก่อนที่จะพาเขามางานรับรางวัลในวันต่อมา ในสถานที่แห่งนั้น ทุกคนล้วนพุ่งความสนใจมาที่เด็กชาย แต่ ที เอส กลับไม่ได้ดีใจเลยสักนิด เขารู้สึกว่ารอยยิ้มของพวกนั้นมันไม่ได้มาจากความยินดีจริงๆ หลังจากนั้นไม่นานนัก เขาก็ได้ขึ้นไปพูดบนเวทีเป็นครั้งแรก ที เอส บอกว่า สามอย่างที่เขาอยากบอกกับทุกคน คือ หนึ่ง เขาขอบคุณที่ไม่ยกเลิกรางวัลของเขา เพราะเห็นว่าเขาเป็นเด็ก สอง ผลงานของเขามันก็เป็นเพียงแค่การออกแบบ ที่ทำให้เขาใกล้การเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง แต่ตามหลักความเป็นจริงนั้น มันยังเป็นเรื่องยากที่ต้องใช้เวลาศึกษาอีกนาน และอย่างที่สาม เขาได้พูดถึงน้องชายที่เพิ่งตายไปว่า เขายิงตัวเองในโรงเก็บของ แต่ไม่มีใครพูดถึงมันเลย ซึ่งในตอนนั้น เขาก็กำลังเล่นกับน้องชายเป็นปกติ ทว่าปืนของเลตันกลับลั่นขึ้นมา และเขาก็เห็นกับตาว่าร่างของเลตันลอยข้ามห้องออกไป ทิ้งกองเลือดไว้บนกองฟาง จากนั้นเขาก็รีบวิ่งไปบอกพ่อ ก่อนจะฝังตัวเองไว้ในห้องน้ำ ตอนนั้นเสียงไซเรนดังไปทั่วบริเวณ มันเป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ หลังจากที่เสียงของ ที เอส เงียบลง บรรยากาศในนั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ก่อนที่เสียงตบมือจะดังขึ้น เพื่อปลอบโลมจิตใจของเด็กชาย โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า หนึ่งในผู้ร่วมงานก็คือด็อกเตอร์แคลร์ แม่ของเขานั่นเอง จากเรื่องที่ลูกชายของเธอพูด ทำให้เธอรู้ว่า ลูกชายยังคงรู้สึกผิดกับการตายของน้อง ซึ่ง ที เอส นั้นก็ได้แต่หวังไว้เหมือนกันว่า สักวันเขาจะก้าวข้ามความรู้สึกผิดนั้นมาได้ หลังจากนั้นชื่อเสียงของเด็กชายอัจฉริยะก็เริ่มดังเป็นพลุแตก เขาต้องไปออกงานต่างๆ ตามที่จิปสันได้จัดเอาไว้ โดยไม่มีโอกาสได้ปฏิเสธเลย จนกระทั่ง ที เอส ได้เข้าร่วมรายการถ่ายทอดสด จิปสันเลยแนะนำเขาไปว่ามันมีโอกาสสูงมากที่จะมีคนอื่นมาโจมตี เพราะแบบนั้นเรื่องอุบัติเหตุของเลตันพูดเท่าที่จำเป็นก็พอ หลังจากเด็กชายรับคำ การถ่ายทอดสดก็ได้เริ่มในไม่กี่วินาทีต่อมา โดยมีพิธีกรชื่อรอยเป็นคนดำเนินรายการ ที่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นคนพูดอยู่ฝ่ายเดียวมากกว่า แต่แล้วเขาก็ได้เจอเซอร์ไพรส์โดยแขกรับเชิญพิเศษอย่างดอกเตอร์แคลร์ ในตอนนั้น ที เอส ตกใจมากกับการเผชิญหน้าที่ไม่คาดฝัน จนแคลร์เริ่มพูดออกมาว่า เธอแทบเสียสติตอนที่รู้ว่าลูกหายตัวไป พร้อมกับที่เธอพูดขึ้นมาว่า การที่เลตันตายมันไม่ใช่ความผิดของลูก และมันก็ไม่ใช่ความผิดของใคร มันเป็นอุบัติเหตุ ยิ่งฟังเด็กชายก็ยิ่งน้ำตาไหล กระทั่งแคร์ถามขึ้นมาว่า เขาอยากอยู่ที่นี่ต่อหรือไป แล้วพอได้ยินลูกชายพูดว่าไป สองแม่ลูกก็พากันออกไปจากรายการทันที โดยมีรอยตามมาสัมภาษณ์ติดๆ เพราะมันยังไม่หมดเวลาถ่ายทำ พวกเขาเดินตามทางไปเรื่อยๆ จนไปพบกับจินเซน ที่โกรธมากกับการโกหกของ ที เอส เธอด่าเด็กชายเสียหายหาย จนแคลร์ทนไม่ไหว จัดการตบหน้าเธอไปหนึ่งที ส่วนทางรอยที่ตามตื้อไม่ห่าง ก็โดนผู้เป็นพ่อที่มารับลูกชายต่อยหน้าไปหนึ่งดอก ก่อนที่เขาจะรีบวิ่งเข้าไปหาลูกชาย ในตอนนั้น ที เอส ถามขึ้นมาว่า ทำไมวันนั้นเขาถึงไม่หยุดรถ ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือ เขาไม่เห็นเด็กชายจริงๆ พอรู้แบบนั้น ที เอส และครอบครัวก็กลับบ้านด้วยความโล่งใจ เด็กชายได้กลับมาใช้ชีวิตธรรมดา แต่ที่แตกต่างไปก็คือ ครอบครัวได้เข้าใจกันมากขึ้น และที่สำคัญ เขากำลังมีน้องคนใหม่ ที่กำลังจะคลอดในไม่ช้า ในตอนนั้นเอง ที่เด็กชายได้พูดขึ้นหลังจากเห็นแม่จับท้องว่า เขาคิดว่าแม่จะคลอดในห้องครัวอีกครั้ง ทางแคลร์ก็ได้ตอบทันทีว่า เธอไม่เคยคลอดในห้องครัว นั่นจึงทำให้ ที เอส รู้ว่า ชื่อที่มาจากนกกระจอกของเขา มันเป็นความคิดของเกรซี่ ที่เจอนกกระจอกตายในห้องครัว ตอนที่แม่กำลังคลอด ที เอส ที่โรงพยาบาลต่างหาก แล้วหนังก็ได้ตัดจบลง หนังเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า ในสังคมปัจจุบันยังมีความเชื่อที่ผู้ใหญ่จะต้องถูกเสมอ ทำให้พวกเขาไม่เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของเยาวชน จนเกิดเป็นความไม่ลงรอยกัน ทั้งนี้การเปิดใจยอมรับฟังซึ่งกันและกัน มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่จะทำให้เกิดความเข้าใจ และนำไปสู่การแก้ปัญหาแบบประนีประนอม